สวัสดีจ้ะทุกคน วันนี้เจสซี่จะมาแจกสูตรหมูที่หมูหมูกันจ้า วัตถุดิบแรกที่ต้องเตรียมก็มีเนื้อหมู สามร้อย กรัม วันนี้เจสซี่ใช้สันไหล่ของหมูนะจ๊ะ ติดมันหน่อยนึงจะอร่อยมากเลย นำสันในหมูอย่างนี้ เอ้ยไม่ใช่สิ ไหล่หมู เรียกไงดี หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ นี่ชิ้นพอดีคำ ไม่ใหญ่มาก ไม่หนาไปประมาณนี้นะจ๊ะ ตามมาด้วยรอการหมักด้วยใส่เกลือนิดนึง ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนโต๊ะ พริกไทยผง น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนชา ซอสหอยนางรม หนึ่งช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยจ้า พอคลุกเคล้าเข้ากันแล้วก็หมักไว้ สามสิบ นาที ตอนนี้มาเตรียมต้นหอม ต้นหอมในอันที่เป็นสีเขียว หั่นเป็นชิ้นใหญ่หน่อยนึงนะจ๊ะ เพราะอันนี้จะเอาไว้ตกแต่ง ส่วนสีขาวนี้หั่นเป็นชิ้นป้องๆเล็กๆหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวจะเอามาผัด ตามมาด้วยหอมแดง หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ กระเทียมจีน ทุบๆๆก่อนเลย พอทุบเสร็จแล้วหั่นหน่อยนึง วิธีนี้จะทำให้เราแกะเปลือกกระเทียมจีนได้ง่ายกว่าเดิม เมนูที่บอกในวันนี้น่ะ ขอบอกเลย ประหยัดเวลาและแถมยังอร่อยอีกต่างหาก บางทีเหนื่อยๆกลับจากบ้านขี้เกียจเตรียมเครื่องปรุงเยอะก็ใช้วิธีเจสซี่เลย หมักเอาตอนผัดก็ผัดทีเดียวเลย ไม่ต้องไปวุ่นวายหาเครื่องปรุง พริกแดงวันนี้เจสซี่ใช้แค่ครึ่งลูกนะจ๊ะ พริกแดงหั่นครึ่ง ถ้าใครไม่ชอบความเผ็ดก็เอาเมล็ดออกก็ได้ แล้วก็หั่นแฉลบเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เลยจ้า พริกแดงก็เอาไว้ตกแต่งเหมือนกัน ถ้าใครชอบเผ็ดก็ใช้พริกชนิดอื่นก็ได้นะจ๊ะ โอเค วัตถุดิบพร้อมหมดแล้ว เรามาลงมือทำกันเลย เทน้ำมันลงไปนิดนึง ใช้ไฟกลาง พอน้ำมันเริ่มร้อนก็นำหมูของเราลงไปผัด ขั้นตอนนี้ใช้ความใจเย็นนะคะ ค่อยๆผัดมันผัดจนหมูของเราสุกก็พอแล้ว นี่สุกแล้วเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ แล้วมันจะคลายน้ำมันออกมานิดนึง ไม่ต้องเททิ้งนะจ๊ะ ผัดต่อเลย ตอนนี้ใส่หอมแดงกระเทียมกับต้นหอมที่เป็นสีขาวน่ะลงไปได้เลย ขั้นตอนนี้ง่ายเลยจ้ะ ผัดให้หอมก็พอ หลังจากผัดหอมดีแล้ว เราก็ขั้นตอนสุดท้ายเลยใส่นี่พริกแดงกับต้นหอมสีเขียวนี่ลงไปเลย ผัดให้สุก ผัดไปประมาณหนึ่งนาทีอย่างนั้นก็โอเคแล้วนะจ๊ะ จะพอให้มันมีสีสันสวย แค่นี้ก็จัดจานได้แล้วจ้า ง่ายมากเลยเมนูนี้ขอบอก ใครที่อยู่คอนโดหรือรีบกลับจากที่ทำงานหิวก็หิว นี่ลองทำตามเมนูนี้เลยขอบอกง่ายและแถมยังอร่อยอีกต่างหาก ลองทำตามดูนะจ๊ะ